วันนี้ไม่เขียนใหม่ใช่ไหม
อ้าว เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องฐานกันต่อนะคะ หนังสือหลักสูตรหน้า 26 เป็นพระบาลี เป็นคาถารับรองนะคะ หนังสือหน้า 27 เป็นคำที่แปลออกมาว่า แต่ละฐานนั้นชื่อว่าอะไร ฐานอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ อันนี้ในส่วนของเรื่องฐาน ทีนี้ในเอกสารที่แจกให้ เอกสารที่แจกให้เป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของวิถีจิต เป็นภาพวิถีจิต ถูกไหมฮะ เป็นภาพวิถีจิต นี่ภาพวิถีจิตเนี่ย เราก็เอามาเรียนควบคู่กันกับหน้า 26 กับหน้า 27 นะคะ เนาะ เมื่อเช้าพูดไปแล้วเรื่องของปฏิสนธิฐานและภวังคฐานฐานที่ 1 ทีนี้จะมาทบทวนภวังคฐานฐานที่ 1 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ภวังคฐานฐานที่ 1 อีกครั้งหนึ่ง ฐานที่ 1 พระบาลีบอกว่าปะอา ดูหนังสือหน้า 26 ค่ะ ดูหนังสือหน้า 26 นะ แล้วมาดูตรงพระบาลีปะอา เจอไหมคะ เจอแล้ว เจอแล้วทีนี้เรามาดูว่าปะอานี่คืออะไร ตอนนี้กำลังศึกษาเรื่องภวังคฐานนะคะ ภวังคฐานมีทั้งหมด 6 ฐาน ใช่ไหมคะ ภวังคฐานมีทั้งหมด 6 ฐาน ฐานที่ 1 มาดูหนังสือหน้า 27 ค่ะ ภวังคฐาน 6 ฐาน ฐานที่ 1 อยู่ระหว่างปฏิสนธิจิตกับอาวัชนจิต ที่เกิดต่อจากมรณาสันนวิถี จนถึงภวะนิกันติกะโลภชวนวิถี ทันนะคะ ค่ะ อันนี้คือตัวหนังสือ นะ ตัวหนังสือบอกว่าฐานนี้อยู่ที่ไหน อย่างเงี้ยนะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูในเอกสารประกอบ เอกสารประกอบนี่ก็อยู่ใน 2.1 หัวข้อ 2.1 นะคะ หัวข้อ 2.1 หัวข้อ 2.1 นี่เป็นวิถีจิตที่ขึ้นต้นด้วยปฏิสนธิใช่ไหมคะ ปฏิก็คือปฏิสนธิ ดับลงภวังค์ดวงที่ 1 เกิดขึ้นใหม่ ดับลงภวังค์ดวงที่ 2 3 4 5 จนถึงดวงที่ 14 พอสำเภานะคะ พอสำเภานี่ถึงดวงที่ 14 ปั๊บเนี่ย ก็ดับลง คือจิตนะ ภวังค์เป็นจิตนะคะ เกิดดับเกิดดับนะ เมื่อมาถึงตรงภวังคจลนะหวั่นไหวด้วยอำนาจของอารมณ์คราวนี้ก็ดับลงเกิดแล้วก็ดับลงดับแล้วก็มีภวังคุปัจเฉทะเกิดต่อ เมื่อภวังคุปัจเฉทะเกิดต่อเป็นภวังค์ดวงที่16แสดงว่าภวังค์ตั้งแต่เกิดหลังจากปฏิสนธิมานี่ ทั้งหมด16ดวงนะคะ ภวังค์นะแต่ภวังค์มาเปลี่ยนเพราะจะมีวิถีจิต แรกเกิดนะคะวิถีจิตที่บอกว่าภวนิกันติ ภวนิกันติกะโลภะชวนวิถีเนี่ยนะคะจะเป็นวิถีนี้เกิดขึ้นมาละนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นวิถีจิต เราจะเข้าใจบ้างแล้วว่าตอนนี้เนี่ยฐานที่หนึ่งของภวังคฐานเนี่ย ท่านต้องการทราบว่านะภวังค์เนี่ยอยู่ระหว่างจิตดวงไหนกับจิตดวงไหนอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้เราเห็นแล้วนี่นะ ภวังค์เนี่ยอยู่ระหว่างปฏิสนธิจิตปฏิสนธิจิตกับมโนทวาราวชนจิตใช่ไหมคะ มโนทวาราวชนจิตนี่ ทำกิจสองอย่างก็คือทำหน้าที่อาวัชนกิจกับโวทัพพนกิจอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นในส่วนของมโนตัวนี้เนี่ย ถ้าพิจารณาอารมณ์ทางใจ เขาทำหน้าที่อาวัชนะ อานะฮะ ทีนี้แสดงว่ามีอาซ่อนอยู่นะคะตอนนี้มีอาซ่อนอยู่ในมอม้านะ ฐานที่หนึ่งปะอาปะก็คือปฏิสนธิ อาก็คือมโนทวาราวชนะ นะคะ ภวังค์อยู่ช่วงระหว่างจิตสองดวงนี้นะคะก็คือภวังค์ดวงที่1ถึงดวงที่16นั่นเอง เข้าใจนะคะ เนาะอันนี้ฐานที่1ของภวังคฐานต่อไปฐานที่2ฐานที่2คือตาอา ตอเต่าออ่างสระอา บาลีอยู่หน้า26ตาอามีใช่ไหมคะต่อจากปะอาน่ะตาอา ทีนี้พอตาอาเราก็มาดูในหนังสือหน้า27หัวข้อที่2ในหัวข้อภวังคฐานมี6ฐาน หัวข้อที่2บอกว่า ระหว่างตถารมณจิตกับอาวัชนจิต ในระหว่างตถารมณวาระวิถีกับวิถีอื่นๆที่เกิดติดต่อกัน มาทำความเข้าใจตรงที่บอกว่าในระหว่างตถารมณวาระ ตรงนี้นะคะ ดูในหนังสือนะหนังสือหน้า21หน้า27นะหนังสือหน้า27 ในระหว่างตถารมณวาระวิถีกับวิถีจิตอื่นๆที่เกิดติดต่อกัน เมื่อเช้าพูดไปทีนึงแล้วว่าการสิ้นสุดนะการสิ้นสุดหรือว่าวาระ มีการสิ้นสุดอยู่4อย่างใช่ไหมคะตถารมณวาระ ชวนวาระ โวทัพนวาระ โมฆวาระ มีวาระ4อย่าง ทีนี้ตอนนี้เนี่ยฐานที่สอง ของภวังคฐาน <coughs> ให้เราไปหา ฐานนะคะฐานนี้ อยู่ในวิถีที่สิ้นสุดตถารมณวาระกับวิถีอื่นๆติดต่อกัน มาดูในเอกสารค่ะประกอบเป็นภาพวิถีจิต 2.2 ใช่ไหมคะ 2.2 นะ ในเอกสารเป็นหัวข้อ 2.2 ชวนะเกิดดับเกิดดับติดต่อกัน7ขณะ นะติดต่อกัน7ขณะ ชวนะติดต่อกัน7ขณะนี่เป็นวิถีปกติธรรมดาทั่วไป ที่มีการเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสถูกต้อง ทาง5ทวารทวารใดทวารหนึ่งนะคะทีนี้ก็มาดูว่าวิถีนี้เนี่ยสิ้นสุดที่ต่อเต่าเห็นไหมฮะตถารมณวาระนะ นี่ตถารมณวาระ ดูตามเอกสารนะคะจะเห็นที่เขียนคำว่าตถารมณวาระเห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะนะทีนี้หลังจากตถาดวงที่สองดับลงแล้ว เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาจิตดวงนั้นเป็นภวังค์ เข้าใจนะคะเป็นภวังคจิตภวังค์เกิดต่อเนื่องกัน ไม่รู้เท่าไหร่แหละจนกว่าจะมีอารมณ์มาปรากฏใหม่ ถ้ามีอารมณ์มาปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใหม่ ภวังค์ก็เปลี่ยนจากพอสำเภา เป็นอตีตะภวังค์ก็คือเป็นตีค่ะ เข้าใจนะคะจะกลายเป็นตีขึ้นมาเลยแต่ก็ยังเป็นภวังค์ แต่เป็นภวังค์ที่เปลี่ยนเพราะมีอารมณ์มาปรากฏนะคะ หลังจากนั้นอตีตภวังค์ ดับลงนะเกิดมาแล้วก็ทำหน้าที่นั้นก็ดับลงดับลงแล้วก็เปลี่ยน จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะคะให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาจิตดวงนี้ชื่อว่าภวังคจลนะ ไหมคะนอนหนูนะภวังคจลนะภวังคจลนะเกิดมาแล้วก็ดับลงเป็นจิตจิตเป็นนามธรรมเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับ ภวังคจลนะดับลงแล้วเป็นเหตุปัจจัยให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาชื่อว่าภวังคุปัจเฉทะเฉทะแปลว่าตัดจะตัดกระแสภวังค์ขาดแล้วนะคะ เมื่อภวังค์ดวงสุดท้ายเกิดขึ้นมาอย่างนี้นะที่เป็นตัวทอทหารสังเกตให้ดีนะคะว่า ถ้าวิถีจิตคราวใด มีทอทหารอยู่อย่างนี้นะคะแสดงว่าเป็นภวังค์ตัวสุดท้าย นะภวังคุปัจเฉทะนะ พร้อมที่จะขึ้นสู่วิถีจิตใหม่ทันที พอภวังคุปัจเฉทะตัดกระแสภวังขาดลง เป็นเหตุปัจจัยให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาจิตดวงนี้ทำหน้าที่พิจารณาอารมณ์ที่มาปรากฏใหม่ นะปัญจทวาราวัชนจิต ปอปลาเนี่ยนะคะ ปอปลาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แทนปัญจทวาราวัชนจิตซึ่งทำหน้าที่อาวัชนะ ดวงนี้นะคะ ดวงนี้นี่ใช้สัญลักษณ์เป็นปอปลานะคะ ตัวนี้นะ ในวิถีจิตนะคะใช้สัญลักษณ์เป็นปอปลา หลังจากนั้น ปอปลาดับลง เป็นเหตุปัจจัยให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมา เห็นทวิไหมคะ ทวิคือทวิ10เนาะทวิปัญจวิญญาณจิต10จักขุวิญญาณจิต2โสตวิญญาณจิต2ฆานวิญญาณจิต2ชิวหาวิญญาณจิต2กายวิญญาณจิต2อย่างละ2แล้วแต่ว่าขณะนั้นอารมณ์อะไรมาปรากฏเฉพาะหน้า ถ้ารูปารมณ์มาปรากฏเฉพาะหน้าวิถีนี้จะต้องมีจักขุวิญญาณจิต2เข้าใจใช่ไหมคะวิถีนี้จากทวินะจากทวินี้ก็จะมีแค่จักขุวิญญาณจิต2เหมือนตัวนี้ค่ะ เนี่ย ทวิปัญจวิญญาณจิต10อยู่นี่ ถ้าเอา2ดวงมาพูด2ดวงใด2ดวงหนึ่งก็ได้ใน10ดวงนี้ อาจจะเป็นจักขุวิญญาณจิต2ก็ได้ใช่ไหมคะวิถีนี้นะโสตวิญญาณจิต2ก็ได้อย่างเงี้ยเข้าใจนะคะในวิถีจิตนะ ทีนี้หลังจากดวงนี้ดับลง สัมปฏิชนะจิตสัมปฏิชนะจิตก็เกิดขึ้นมาทำหน้าที่รับนะสัมปฏิชนะจิตนะสองดวงนี้นะคะ ที่อยู่ในวิถีนะสัมมานะรับ อารมณ์นะพอรับอารมณ์แล้วก็ดับลงพอดับลงแล้วก็มีจิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาอีกนะ ชื่อว่าสันติรณะ ไต่สวน ไต่สวนอารมณ์ นะไต่สวนอารมณ์นะเมื่อไต่สวนอารมณ์แล้วก็ดับลงสันติอยู่นี่ใช่ไหมคะเนี่ย สันติเนาะสามดวงนี้ดวงใดดวงหนึ่งนะคะ ทำหน้าที่ไต่สวนเสร็จก็ดับลงอย่างเงี้ยนะพอดับลงแล้วก็เป็นเหตุปัจจัยให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาอีกจิตดวงนี้นะชื่อว่าโวฏ ทัพพนะ นะโวฏทัพพนะนะจริงๆเป็นมโนใช่ไหมคะ จริงๆเป็นมโนนะแสดงว่าวุในเอกสารเนี่ยนะคะวุที่เป็น วิถีจิตนี่นะจะต้องมีมอม้าอยู่ตรงนั้นนะถ้าเรารู้นะก็คือมอม้าเพราะมอม้าที่ทำหน้าที่สองอย่างเห็นไหมคะ มอม้าในวิถีจิตเนี่ยเป็นมอม้าก็มีในวิถีจิตเนี่ยเป็นวุหรือโวก็มีใช่ไหมคะเป็นวุก็มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นคราวใดถ้าเขาไปทำหน้าที่ตัดสิน ทางตาหูจมูกลิ้นกายเขาจะชื่อว่าวุนะ ถ้าไป พิจารณา
ใช้อา
ทางใจเป็นอา
ครับ
นะอย่างเงี้ยทางใจ แสดงว่ามีอาซ่อนอยู่ใช่ไหมอย่างเงี้ยนะอันนี้ทางตาหูจมูกลิ้นกายเห็นไหมคะเนี่ยต้องใช้วุนะ เข้าใจนะคะ เรามาดูวิถีนะคะ สองวิถีต่อกันใช่ไหมคะเนี่ย ดูนะพอสิ้นสุดที่ตอเต่าดวงที่สอง ตอเต่าดวงที่สองเห็นไหมคะตรงกลางที่บอกว่าตถารมณวาระนะคะ นะ ตอเต่าตัวนี้คือสิ้นสุดวิถีหนึ่ง ขึ้นสู่วิถีใหม่ก็ตั้งแต่พอสำเภาเป็นต้นไป เห็นไหมคะ ท่านบอกว่าระหว่างตถารมณะกับอาวัชนะในระหว่างตถารมณะวาระวิถีก็คือวิถีแรกนะคะสิ้นสุดที่ตถารมณะวาระนี่นะ ตถารมณวาระวิถีกับวิถีอื่นๆที่เกิดติดต่อกัน วิถีอื่นๆที่เกิดติดต่อกันก็เริ่มตั้งแต่ภวังค์พอสำเภาอะค่ะ พอสำเภานี่เริ่มเป็นวิถีใหม่แล้วนะคะเริ่มจะขึ้นสู่วิถีเป็นวิถีใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะคะทีนี้เรามาดูตะอาอยู่ไหน ตะอาก็คือตอเต่านะ ปัญจทวาราวชนะก็คือปอปลานะคะ ปอปลาตัวนี้เนี่ยมีคำว่าอาใช่ไหมคะ ปอปลาทำหน้าที่อาใช่ไหม
อา
เนี่ยค่ะ
พิจารณา
อาวัชนะ
ปอปลาเนี่ยนะ
ครับ
ทำหน้าที่อา ในวิถีจิตปอปลาตัวนี้นี่คือมีอาอยู่ในนั้นนะทำหน้าที่อา ปอปลานี่คือตัวจิตเนาะปัญจทวาราวชนะจิตทำหน้าที่อาวัชนะนะ บาลีจึงบอกตะอาไงฮะ
ครับ
เห็นไหมตะอา ทีนี้เรามาดูว่า ภวังค์อยู่ตรงไหนล่ะก็อยู่ระหว่าง ตอเต่าตถารมณะกับปอปลาปัญจทวาราวชนะ